สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamers นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่นะผมนะ กิจกรรมมีชื่อว่าเส้นทางเกิดใหม่นะผมนะ ที่จริงกิจกรรมมันมาตั้งแต่วันศุกร์นะผมนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปนะผมนะ วันที่ผมอัดคลิปนี้ก็วันเสาร์นะผมเพราะว่าวันศุกร์ผมมีธุระนะครับผม ก็เลยมาอัดคลิปวันเสาร์แทนนะครับผมก็น่าจะลงวันเสาร์ตอนเย็นนะผมนะคลิปนี้นะผม เราไปดูในกิจกรรมกันเลยดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงครับผม กิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับผมนะ กิจกรรมก็เล่นง่ายๆครับผม เราจะมีหัวใจอยู่บนรถม้าเรา3หัวใจใช่ไหม เราก็จะมีด่าน1 2 3 4ใช่ไหมครับผมนะ ไอ้1 2 3นี่จะเป็นด่านบอสนะผมนะ เพื่อนๆต้องสะสมให้ครบ9ดาวนะ9ดาวก็คือ เนี่ยบอสหนึ่งจะมีอยู่ดาวอยู่1 2 3นะผมเพื่อนๆได้ตี3ดาวไปเลยนะ เนี่ยบอส3ดาวนะผมนะ แล้วจุดสุดท้ายจุดที่4ผมก็จะเป็นการรับของนะผมนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคูปองจับรางวัลครับผม เมื่อเพื่อนได้9ดาวก็จะ เลือกยา3เท่านะ สำหรับชั้นแรกผมจะมีทั้งหมด4ชั้นนะผมนะ กิจกรรมนี้ก็เล่นไม่ยากครับผมนะ อาจจะตีให้ดูนะผม เราสามารถตายเกิดได้3ครั้งนะผมนะพอหัวใจบนรถม้าหมดปุ๊บเราก็รีเซ็ตเล่นใหม่นะผมนะ ผมจะตีให้ดูนะนี่3ดาวนะ เห็นไหมครับผม3ดาวนะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าจะตีช้าหน่อย เพราะว่ามันอึดขึ้นมันอึดนั่นเองนะผมนะ บอส3ดาวนี่ก็ประมาณนี้นะผม เรียบร้อยครับผม ก็จะมีข้างบนนะผมเห็นไหมชั้นนี้สะสมแล้ว3ดาวนะเพราะว่าเราผ่านมา3ดาว พอเราตีบอสด่าน2ด่าน3ไปปุ๊บ เราก็สะสมครบ9ดาวใช่ไหมเพื่อนๆก็รับเลยครับผมนี่รับ ของที่ ครบ9ดาวเพื่อนๆก็รับเลยนะผมนะแล้วก็ไปชั้นที่2ครับผมชั้นที่2ก็จะมีของที่ดีกว่านี้นะผมนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเส้นทางเกิดใหม่เนาะ ต่อไปเรามาดูสมบัติสนธยานะผม สมบัติสนธยาก็จะเป็นการเหมือนลอตเตอรี่นั่นแหละผมไม่มีอะไรมากเนาะ เรามาดูรางวัลใหญ่นะผมรางวัลใหญ่มีอะไรนะ โอ้จิตวิญญาณ ครับอ๋อเป็นจิตวิญญาณสีรุ้งแล้วนี่อะไร อ๋อปานขึ้น7ดาว แล้วก็สมุนไพรหายาก หินปลุกจิตสำนึก แล้วก็อะไรอีกเนี่ย ค่ายขั้น5กับ สิ่งประดับเหรอผมแนะนำสิ่งประดับดีกว่าเนาะสิ่งประดับสีดำ แล้วก็ไส้กรอกนอนแก้วเนาะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมสุดท้ายนะผมพรจากป่าเนาะ นี่สำหรับใครที่ไม่มีแก่นวิญญาณเนาะซื้อได้นะผมนะ ก็เหมือนเดิมครับผม2ดาวม่วงนี้อย่าไปเอานะผมสำหรับใครที่ ยังไม่มี3ดาวแดงนะ เหมือนเดิมครับผมเอา2ดาวเหลืองไปก่อนนะผม ส่วนนี้ก็เป็นอะไรครับผมแพ็คอธิษฐานในป่า 15M เหรอ อันนี้เป็นหีบเลือกโอ้ปาราศูนย์กับเคล็ดลับ ปาราศูนย์ดีกว่านะ แล้วก็เหล็กนินอีก20ซื้อได้ครั้งเดียวนะ ข้างล่างนี้ก็ชิปวงแหวน 5,000 ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะข้างล่าง อันนี้ก็เป็นวงแหวนธรรมดานะผมนะวงแหวนนักสู้พิเศษธรรมดาผมไม่มี limited นะ อ่ะก็ผมจะกดสมบัติสนธยาสัก10 ครั้งแล้วกันนะ ไม่กดเยอะครับผมเพราะว่า กิจกรรมนี้อาจจะเป็นกิจกรรมย่อยนะผมมันน่าจะมีกิจกรรมหลักนะผมนะ เรากดดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะได้อะไรนะ ไปครับผม ปึ๊บ โอเคได้อะไรเฮ้ยรางวัลใหญ่ออกอะไร ปึ๊บ ได้อยู่ครับได้อยู่นะ อ๋อผมได้ตัวนี้เหรอ เพื่อนเพื่อนคิดว่าเพื่อนๆจะเอาอะไรครับผมถ้าเป็นผมเหรอผม ถ้าเป็นผมได้หีบอันนี้ใช่ไหม ผมน่าจะเอา หีบเลือกตัวนี้นะผมนะนี่ตัวนี้นะผม คือค่ายขั้น5มันหาง่ายกว่าครับผม แต่อย่างเช่นแผนกับตุ้มหูเหรอผมว่า ตุ้มหูดีกว่านะแต่ว่าผมมีตุ้มหูสีดำแล้ว เนี่ย ผมมีแหวนสีดำเหรอ โอเคขออภัยครับผมมีแหวนสีดำนะครับผม งั้นผมจะเอาตุ้มหูสีดำก็แล้วกันเนาะ ตุ้มหูนี่ก็ VP8 นะผมนะถึงจะได้เนาะ ก็จะเป็นตุ้มหูขาวผสมไปเป็นสีเหลืองสีม่วงกว่าจะเป็นสีดำครับผมเยอะนะผมนะ กดเลือกไปครับผม นี่เราได้สิ่งประดับมานะครับ320เพชรก็ได้สิ่งประดับก็โอเคนะผมคุ้มนะ แต่กิจกรรมนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ถลุงเพชรนะผมกดเล่นๆแบบผมนี่ได้นะผมนะแบบกดสัก 20-30 ครั้งได้นะเพราะว่ากด ครั้งหนึ่งมัน320เองอ่ะเนี่ย ได้10ครั้งนะผม320เพชรเองกดสัก1,000เพชรก็ได้เนาะหรือสัก600-700ก็ได้เนาะสำหรับใครที่แบบ อยากกดเล่นๆนะแต่ถ้าจะถลุงเอาของผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยรางวัลใหญ่ก็แค่ ยานจิตวิญญาณเองมันก็ดีนะผมนะแต่ว่ามัน เก็บเพชรไว้รอกิจกรรมใหญ่ๆดีกว่านะผมนะกิจกรรมใหญ่ๆนี่มันมาเยอะนะผมนะ ค่อยถลุงเพชรใส่กิจกรรมใหญ่นะผมนะ แล้วนี่ผมก็ใส่เข้าไป ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผมก็มี สีดำ2อันแล้วเนาะสิ่งประดับ มีแหวนกับมีตุ้มหูเนาะขาดสร้อยนะผมนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม